ร็อกน้องเป็นผู้สาวขาเรียน ได้บอกขยันมันเพียรโอกาสจะเขียนยินก็เยี่ยมบูมมันทงกันบ้านบ่เคยมีจะส่งกันบ้านบ่เคยมีแต่จะนี้วันนี้วันนี้และเมื่อวานนั้นทำบุญบ้านใด เพียงสองแลอายยินแทนคิดไปไกล น้องนี้ก็มีแค่ บางทีคือชาปริญญาการของฉันก็แบนเด็กยิน ตัวน้องขอ standby ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสบกันมาได้บอกไม่ได้โทรมาเพื่อโกดดันแต่ว่าฉันนั้นคารอ ลงเบิ่งขึ้นหน้าพอผู้สาวขา รออยากเป็นผู้สาวอายต้องเบิ่งอยู่เด้อถ้า